ช่วง Feel Good มาร่วมแบ่งปันเรื่องดีๆ ที่จะทำให้เรายิ้มไปด้วยกัน
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวดีๆที่เรามาบอกกัน
ครับผม
แหมทีมงานช่างน่ารักตอนต้นเล่าถึงเรื่องของของขวัญนะคะ
อ่า
ก็เลยเอาอะไรเกี่ยวกับของขวัญมาให้ดูกันแต่ก่อนอื่นค่ะพูดถึงของขวัญเราก็ต้องมีของขวัญมาให้กันนิดนึงนะคะ
ใช่
ในช่วงเทศกาลแบบนี้นะพี่ซันนะ
ใช่แน่นอนถ้าใครอยากจะให้ใคร
ค่ะ
feel good นะฮะก็มอบของขวัญแบบนี้ให้เลยนะฮะแล้ววันนี้เราก็มีของขวัญที่จะมาแนะนำกันนะฮะนี่สังเกตว่าทีซีไฟกำลังเลืออะไรอยู่
ค่ะ จริงๆไปค้นของไงคะพี่ซัน
เออต้องดูนะครับว่าวันนี้มีหลายอย่างมากนะฮะ
ขอ เออคือบอกจะบอกว่า B-Train เนี่ยเขามีเขามีอะไรดีๆอ่ะพี่ไฟพี่ไฟให้
เราขออนุญาตนะเราชอบอันนี้ อ่าเราชอบอันนี้อ่ะ
พี่ซัน พี่ไฟอุตส่าห์ไม่หยิบมาให้เพราะพี่จะแฮปเอง
อันนี้น่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมเหมาะกับให้ลูกไปโรงเรียนได้
บ้า วัยเราก็ใช้ได้ อันนี้เป็นพอแฟรงค์นะคะ B-Train เขาก็มีนะคะคือตอนนี้เนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความสุขอยากจะให้คนที่เรารักมีความสุขอยากจะมอบของขวัญให้
อ่า
อย่าลืมนึกถึง B-Train ด้วยนะคะ ก็ไปได้ค่ะที่
ใช่
Emporium แล้วก็ Paragon Department Store นะคะ รวมถึง The Mall ทุกสาขานะคะ ลองดูใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นละกัน
เรารู้สึกว่าเราเป็นคิตตี้มากเลยอะ
น่ารัก
เราเป็นพอลแฟรงค์สีชมพูเสื้อชมพูแล้วมีกระเป๋าชมพูด้วย
เออจร
เอิอ
งน่ารักพี่ซันนะจีบนะเออ
<laughs> สายแบ๊วต้องทำท่านี้ด้วยวะ
เอ๊ะเออ
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้เรียกว่าถ้าใครอยากได้พอลแฟรงค์เนี่ยตอนนี้เขาก็มีขายกันด้วยที่บริเตนด้วยกันนะฮะ
เฮ้ยนี่น่ารัก ใช่มีแล้ว
อันนี้ก็เหมาะเลยจะเป็นของขวัญให้กับคุณผู้หญิงหรือว่าเด็กน้อยก็ได้
โอเค ได้หรือว่าเอาไปของขวัญไปจับฉลากของขวัญให้ผู้ยงผู้ใหญ่อะไรก็มีนะ
เออ เฮ้ยวันที่สิบนี้เราเอาอันนี้ไปจับได้ไหม
ไม่ได้เขารู้แล้ว
ขอแฮปเลยแล้วกันนะ
แต่ก่อนอื่นขอให้ B-Train มอบความสุขให้เราก่อนด้วยการให้กระเป๋าพอแฟงเราขอบพระคุณค่ะ
ถูกต้องเราจะมีความสุขมาก
เกี่ยวเหรอ ไม่เกี่ยวอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้ไปดูดีกว่า
ครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังในช่วงต้นของรายการ ที่มีสายการบินเขาแบบว่า
อ่า ให้ของขวัญใช่ไหม
ให้ของขวัญเป็นวิธีการที่แบบแสนจะเก๋
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศแคนาดา ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
Planned. On the eve before flying, the guests were in their beds. Visions of traveling danced in their heads. While out on the runway, something secret had arrived. It was left in the lounge. 'Twas a Christmas surprise.
Oh, hello there! Is that, is that Cohen? What are you looking for Christmas this year, Cohen? A choo-choo train? Ho, ho, ho! A classic! Do you like Thomas?
Yeah, I like Thomas.
And what would Mommy and Daddy like for, for Christmas?
Big T V.
Yeah, big T V.
Ho, ho, ho! A big T V! You're looking fabulous!
Well, I need to.
It's okay if you just want to stare at me as well. Ho, ho, ho.
What I need is uh, new socks and underwear.
An Android tablet.
Is that William beside you? And Cameron?
Some Santa boots.
Stocking stuffing doll.
While the guests told their Christmas wishes to good old Saint Nick, WestJetters took notes and got ready to shop quick. It was a great rush with the two flights in the air to get all those presents, not a moment to spare.
Sleigh bells ringing, there's children singing tonight. Lights are brighter, I know it's a beautiful sight. Snowflakes falling, the world is snowy and white. Santa's coming to town, and he's coming tonight.
Okay, Thomas, let's get it.
Christmas cheer and celebrations all across the land. The time of year of expectations, waiting for the man.
Thanks for flying with us at WestJet. Sit back, relax, and enjoy the rest of your flight.
Happy faces, we're all so merry and bright. Santa's coming to town, he's coming tonight.
But was everything ready? We all had to wait for the moment of truth at Carousel eight.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
The guests never expected what they'd asked of Saint Nick would actually appear. It was all quite a trick. A WestJetter would say it was more than mere fun. Miracles do happen when we all work as one. We'll give Santa
ก็ชอบมาก ขอปรบมือดังๆค่ะ
เออ
WestJet Air
คือเป็นแคมเปญที่แบบ โอ้โฮ เขาคิดได้ดีมากนะ
ใช
เอ่ อ
คือว่าอย่ารู้ก่อนหน้านี้ประมาณตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ
อาครับผม
มันน่าจะมีบ้านเราอ่ะและ
ที่ทำแบบนี้เนาะ
ใช่ คือ คืออ่ะอาจจะแบบบ้านเขาเป็น เป็นคริสต์อะไรอย่างเงี้ยคริสต์มาสคือสำคัญอะไรเงี้ยแต่บ้านเราก็ใช้ได้นะคะ
อา ใช่สำคัญมาก ใช่
ถ้าจะแอร์เอเชียจะนกแอร์จะการบินไทยจะไลออนแอร์อะไรก็ได้ค่ะ
<chuckles> ตอนนี้ก็ยังทันนะเออ
ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่นะ เราสองคนจะไปขอเลย
จะจะไปใช้บริการค่ะเออ
เออแต่เราเชื่อนะว่ารางวัลสุดท้ายที่เป็นทีวีเนี่ยคนที่รออยู่ข้างหลังนี่จะแบบ
ค่ะ
อุ๊ย รู้งี้ขอทีวีก็ดีอะ <chuckles>
ก็เขาน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ก็มีอีกคนหนึ่งที่ได้กล้องอ่ะ
เออ อา
เออที่แบบร้องไห้
ดูแบบว่าหน้าเขาปลาบปลื้มอย่างแท้จริงนะ
คือหน้าแบบเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้แต่แบบ ใช่อ่ะ
เออคือบางทีเห็นมาอย่างแบบขอกางเกงในกับถุงเท้า คือเป็นของเล็ก
อืม
ๆ น้อย ๆ แต่พอเขาได้จริงมันเหมือนแบบ เฮ้ย พอมันเป็นจริงแล้ว อย่างงี้
ใช่ แบบบางจังหวะ
นะครับ
คนที่ไม่ขออ่ะ สวย
<laughs> เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเขามีกิจกรรมอะไรอย่างงี้
ร่วมค่ะ
ห้ามพลาดนะ เหมือนกับเกมช่วงหน้าของเรา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ห้ามพลาดเลย เพราะว่าเราจะแจกนี่เลยนะฮะ ของรางวัลจาก ที โอ ที ด้วยกันครับ ศูนย์สอง
ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ด สามหนึ่งเก้าสาม นะฮะ อันนี้ลุ้นเลยไม่ต้องรออ่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ สักครู่เดียวเท่านั้นกลับมากับซุปเปอร์เกม
ครับ